สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันทุกท่านเนื่องจากมี หลายๆคำถามมาสอบถามผมนะครับว่า ชาญได้เดือนเท่าไหร่จากการแลกเปลี่ยนนะครับ โอ้เป็นคำถามที่ โอ้ผมตอบมาหลายคลิปมากเลยครับก็คือผมต้องบอกนิดหนึ่งว่าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ผมไม่ใช่เจ้ามือนะครับ ที่บอกว่าวันนี้จะขึ้นหรือจะลงนะครับ คนที่กำหนดค่าเงินก็คือธนาคารพาณิชย์ และคนที่ควบคุมเงินบาทไม่ให้แข็งหรืออ่อนก็คือกนง.นะครับ หลายคนก็บอกว่าผมเล่นได้เล่นครั้งละเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ยังไงต้องบอกก่อนนะว่าผมทำหลายอย่างนะครับ วัวก็เลี้ยง บางทีก็ถ้ามีรถมือสองเช่นรถยนต์ก็ซื้อ มีมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อ นะครับก็มีหลายอย่างคือผมไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคือมองเห็นโอกาสตรงไหนก็ ทำตรงนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่าแล้วผมซื้อเท่าไหร่วันนี้ก็ผมไม่ได้ซื้อหลักล้านนะมีลูกศิษย์ผมหลายคนก็ บอกว่าซื้อตั้งแต่ เกือบล้านนู่นนะครับผมนี่บางทีก็ 2-3 แสนอะไรแล้วแต่นะครับบางทีก็แสนแล้วแต่จะมองโอกาสถ้า แพงหน่อยก็ซื้อสกุลเงินหลักนะครับที่20กว่าบาทถ้า น้อยๆหน่อยก็ซื้อสกุลเงินรองนะครับอ่ะอย่างวันนี้ ผมมองเห็นว่า เงินออนอ่ะ มันน่าสนใช่ป่ะ อย่าง24 บาท24 บาท 20 สตางค์เนาะผมก็ คิดคำนวณดูก่อนนะ สมมติผมมีเงินอยู่สักเท่าไหร่ดี 300,000 วันนี้จะซื้อประมาณ24อะไร 24.02 อ่ะ ก็ได้ 12,489 เหรียญนะครับ สมมติมันขึ้นมาสัก30 สตางค์นะครับ30 สตางค์ผมก็คูณไป มาเชียงใหม่คุ้มป่ะ 0.3 ก็ได้ตังค์มาประมาณ 3,700 โอเคป่ะหักค่ารถค่าลาไปก็ได้ประมาณสัก 3,000 ไปกลับนะครับก็ถือว่าโอเคป่ะเงิน 300,000 ถ้าสมมุติว่า อย่างช่วง สัก 3-4 วันที่ผ่านมาที่ฟังสวิตขึ้นก็โอเคได้ประมาณสัก 3,000 ก็ถือว่า ไป ท่องเที่ยวด้วยไปอะไรด้วยก็โอเคได้สัก 3-4 พันก็ใช้ได้นะครับก็ผม <coughs> บอกด้วยนะครับว่า แลกเปลี่ยนอะ เงินมาอยู่ที่เราเนาะ ก็คือซื้อมาแล้ว ขึ้นกับว่าความพอใจของเราเราจะขายหรือไม่ขายนะครับ เราต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการ มากก็รอให้มันมากกว่า50 ตังค์จนถึงบาทคุณก็มีกำไร นะครับง่ายๆเองนะครับ ส่วนใครจะมาคาดหวังว่าผมต้องซื้อเป็นล้านโอ้ไม่มีครับ ผมยังทรัพย์ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผมแค่หลักแสนเองครับว่า ไม่ถึงกับที่ว่าโอ้ไป ร่ำรวยอะไรหลายอย่างนะครับก็คือทุกอย่างมันมีจังหวะจากคนของมันนะครับแล้วก็การขึ้นลงเงินก็ ไม่ใช่ว่าที่ผมบอกเรียนคลิปเรียนไปก็คือผมไม่ใช่เจ้ามือนะครับที่บอกว่าโอ้รู้ได้เดือนประมาณเท่านี้ผมเล่นออกมาเนี่ย ไม่เกิน หลักแสนเนี่ยบางทีก็โอ้ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้อีกเรื่องนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงเรียนคอร์สรวยด้วยเงินเฟ้อวันพรุ่งนี้ วันสุดท้ายครับที่โปรพิเศษนะครับก็รีบๆทักมานะครับใน ไลน์ที่แจ้งใต้คลิปนะครับสวัสดีก็แบ่งปันแค่นี้ครับสวัสดีครับ